กลอนคำควบกล้ำไม่แท้ ศักดิ์ศรี มิเศร้าสร้อย ต้นไทรย้อย ใกล้สระสวย เลวทราม เสแสร้งรวย ทราบเรื่องจริง ยิ่งศรัทธา ส่งเสริม ไม่กำสวน เสร็จงานควร สรรเสริญหนา จริงไซร้ ไม้พุทรา บ้านเศรษฐี มีกองทราย ประเสริฐ ทราบเรื่องดี นกอินทรี ทรัพย์มีหลาย กำสด หมดสบาย กายทรุดโทรม โรคแทรกแซง